วันนี้พาเพื่อนๆมาดูนี่นะครับ ต้นชมพู่ที่ใกล้จะถึงช่วงออกดอกแล้วครับ มาดูความสมบูรณ์ของมันครับ นี่ครับ ดูใบนะครับ นี่ขนาดมือผมนะครับ นี่ ขนาดนี้ครับ สองฝ่ามือครับ ใหญ่มากๆ ตอนนี้ก็หมายถึงว่าต้นสมบูรณ์ดีสุดๆแล้วครับ พร้อมที่จะทำลูก เต็มที่แล้ว ตอนนี้ก็แค่เหลือให้อากาศร้อนครับ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ให้น้ำอะไรต้นชมพู่เลยนะครับ เพื่อกักเป็นการกักโศกครับ ให้มันเครียด แล้วมันจะพยายามจะออกดอกเนาะ ถึงเวลามันออกดอกปุ๊บผมถึงจะเริ่มให้น้ำมันครับ ตอนนี้มันยังไม่ออกดอก ก็ต้อง ใช้ การนี่ครับกักน้ำของมันเนาะ แล้วก็อากาศด้วย ตอนนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวอยู่ครับ มันต้องรออีกนิดนึง มันถึงจะ นี่ครับ มันถึงจะเริ่มออกดอก มันต้องร้อนๆหน่อย ตอนที่ผมจำได้นะ เพราะว่า มันเคยออกประมาณเดือนมกรากุมภาครับ ก็รออีกนิดนึง จะได้กินชมพู่อร่อยๆแล้วครับ ชมพู่ทับทิมจันทร์ครับ ชมพู่อะไรมันก็อร่อยหมดนะครับ ถ้า นี่นะ ถ้าเราบำรุงมันดี ผมก็ไม่ได้บำรุงด้วยปุ๋ยเคมีให้มันรีบโตรีบไวรีบออกผลนะครับ ผมใช้แต่ขี้ไก่ขี้อะไร โยนโยนโยนใส่ข้างล่างต้นมันอะ มีเปลือกไข่มีอะไรด้วยครับ นี่เรามาดู เนี่ยเปลือกเปลือกไข่ผมก็มีเนี่ยผม เปลือกไข่ผมเอาไปย่างไฟนิดนึง ก่อนเนาะ แล้วก็เอามาโรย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 เพิ่มแคลเซียมเนาะ ให้ธรรมชาติมันเนี่ย ปลดปล่อย แคลเซียมอะไรให้เนี่ยต้นชมพู่ ก็มันก็มี ไส้เดือน อยู่ตรงแถวนี้เยอะเลยครับ มันก็ กิน ขี้ไก่ขี้หมูอะไรที่ผมมาโยนใส่อะไรแถวนี้เนาะ มันก็กลายเป็น ปุ๋ยไส้เดือนต่อครับ มันทำงานร่วมกันเนาะ ตอนนี้มา ถือว่าสมบูรณ์มากๆแล้วครับ ใบสวยเลย จากตอนแรก กำลังออกใบใหม่ มา ตอนแรกมันเป็นสีอย่างนี้นะ นี่เห็นแมลงไหมครับ นี่ ครับ ตอนแรกมันเป็นสีอย่างนี้ ตอนนี้มันก็กลายเป็นเป็นสีเขียว นี่แหละ ใบสมบูรณ์มากเลยครับ บางใบเนี่ยโอ้โหใหญ่ขนาดนี้ผมว่ามัน ต้องเยอะบ้างละ คราวนี้จะได้กินชมพู่หนำใจเลยครับ สวยมาก ตอนแรกๆมัน จะนี่นะครับต้นชมพู่ต้นนี้มัน มันจะพยายามพุ่งขึ้นข้างบนครับมันมันไปข้างบนเนี่ยผมตัดทิ้ง ตัดทิ้งมาสองรอบ มันก็เริ่มออกไปตรงข้างๆแทนครับ เอามาเป็นกิ่งอะไรพวกเนี้ยออกข้างๆแทน มันอยู่ในระดับที่ผมห่อได้ง่ายๆเลยครับตอนนี้ ถ้ามันสูงเกินผมก็จะตัดลงครับตรงที่กิ่งพวกนี้นะ ชมพู่ไม่ต้องสูงก็ได้ครับ ให้มันแผ่ออกข้างๆนี่แหละ นะครับวันนี้ ก็พามาชมชมพู่ทับทิมจันทร์นะครับ รอทำผลตอนนี้ ก็ ต้นมันก็สมบูรณ์มากเลยครับ นะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ช่วยติดตามกันด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยละกันครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ